ดู นี่ โอ้โห อ้วนๆเลยครับ ดูหน่อยดู ไม่ ฟักครับ เจอแล้วฟัก ภาษาบ้านเราก็เรียกขวักนะ ขวักดูแหม ตัวนึง โอ้โห ไม่เจ้า ดูครับ จุดเดียวสามตัวใหญ่ๆนี่ อุ้ยดูครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ วันนี้ช่างณเดชพา ลงคลอง เข้าป่าหาหอยนะครับ วันนี้มาเป็นคนป่าหนึ่งวันเนาะ หอยที่เราจะมาหาวันนี้ ชื่อว่าหอยพอกครับ หอยพอกคลองน้ำเค็ม มาทุกคนมาดู กล้องมาครับ นี่ หอยป่านะ หอยป่า ดูครับ ลักษณะที่เขาอยู่เนี่ยเขาจะอยู่ตามป่าชายเลนป่ากงกลางอ่ะเนี่ยดู ตัวเบลเลอร์เลยทุกคนน่ะ เขาจะตั้งอยู่แบบนี้ครับ เราก็ฟักเอา นี่ หอยพอกนะ ทางใต้น่าจะเรียกว่าหอยกันครับ ตัวอ้วนใหญ่เลยนี่ แล้วก็ไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ นี่อีก นี่เห็นไหม ฟักครับผุบโอ้ตัวนี้ยิ่งใหญ่กว่าตัวแรกอีก นี่ แล้วก็ไปตรงนู้นอีก นี่ ตัวนึงโอ้โห ไม่เจ้า ดูครับ จุดเดียวสามตัวใหญ่ๆวันนี้มากับ พี่โรดนะ เราจะหาตามป่าด้วย แล้วเราก็จะลงงมตามข้างคลองริมคลองเลยเนาะ อาศัยช่วงกลางวันน้ำหัวน้ำลงนี่ก็มาเล่นน้ำอ่ะเนาะพี่โรดนะ <laughs> ไม่มีงานก็มาเล่นน้ำหาหอยครับดูหน่อยดู ไม่ ถ้ามันอยู่ในป่าเนี่ยมันจะโผล่เนาะพี่โรดเนาะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าอยู่ริมคลองเขาจะฝังตัวอยู่ในโคลนในเลนเราต้องเอาเท้าย่ำเอา แบบนี้หาง่ายครับ <laughs> นี่โอ้โหดู นะดู อีกสามตัวใหญ่ๆนี่ ใหญ่ๆครับเน้นใหญ่ๆวันนี้ นี่ แล้วก็ได้ปูแสมหนึ่งตัว อ่ะแล้วมีนี่อีกครับเนี่ย อืม หมานหอยกันแล้ววันนี้ทุกคนอู้ ฟักครับเจอแล้วฟัก ภาษาบ้านเราก็เรียกขวักเนาะ ขวักโอ้แหม บางทีเท้าไม่เห็นก็ เผลอไปเหยียบครับใช่หรือเปล่า นี่ว้า มั่วเนี่ย อ้วนตุ๊บเลย <laughs> มุดลากตรงกลางเลยเหรอ
ครับ
<laughs> บางทีมันก็หลอกตาเราเนาะ
ครับ
แหมมามา กลายเป็นคนป่างมหอยครับวันนี้ เวลาเราเดินเหยียบมันเนี่ยเท้ามันจะเขี่ยๆนะครับมันจะตุงตุงฝ่าตีนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมโผล่ปากมา นี่ไม่ไม่ได้หยาบนะวิธีการหาคือเขาแบบนี้จริงๆครับนี่ ใช้เท้าช่วย เนี่ย แล้วก็ฟักปรับเขาให้ ดูนะครับ ย่ำแป๊บเดียว ใหญ่แบบไม่ต้องคัดทิ้งเลยครับอ้วนตุ๊บทุกตัวเลย บางตัวลอยโผล่แทบจะทั้งตัวแล้วนี่เห็นไหม เนี่ย พ่นน้ำเลย ตาต้องจับสังเกตดีๆครับเนี่ยอย่างอันเนี้ย เป็นหอยที่เขาตายแล้วครับ เขาจะอยู่แบบ หลอกๆตาเราเนี่ยไหมนี่ก็ใช่นะนะ โผล่มาหน่อยนึง โผล่แล้วฟักครับนี่ มองพยายามมองดูไปเรื่อยๆครับ นี่นี่ก็ใช่ นี่นี่ใช่อีกนะ ไงชุมครับ แล้วตัวใหญ่ๆอย่างที่บอกทุกคน โอ้โห ใหญ่ดีจริงๆครับ นี่ตัว ปับขอให้ โลดได้มาอีกนี่ <laughs> หอยแบบนี้หาไม่ยากเนาะ แต่ว่าจุดที่จะมีตัวใหญ่เนี่ยปัจจุบันก็ มีไม่เท่าไหร่เนาะต้อง เป็น วิถีชาวบ้านชาวคลองเนาะจะรู้จุดก็จะได้ตัวใหญ่ๆนะนะพี่โรจน์เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ไม่มีราคาใช่ไหมหอยแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้นี่สามสิบสี่สิบใช่ไหมพี่โรจน์
ใช่ครับ
แกะเนื้อขายโลเป็นร้อยนะเดี๋ยวนี้นะ
โลละร้อยครับ
อะไรที่เมื่อก่อนไม่มีราคาปัจจุบันก็เริ่มนิยมกินเริ่มมีหาซื้อหาขายกันก็ ไม่ก็เริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับ ในน้ำแล้วก็ ตีนย่ำแบบนี้ครับ พอเรารู้สึกว่าโดนตัวหอยอ่ะมันจะตุงๆฝ่าเท้าเรา อ้าวไม่ใช่ <laughs> นี่มีอีกแล้ว นี่อุ้ยตรงนี้ บางทีมันก็อยู่ติดติดกันหลายๆตัวครับ อุ้ยนี่ อุ้ยสองตัวสามตัว นี่ ดู นี่ โอ้โหอ้วนๆเลยครับ สี่ตัว ไม่ใหญ่จริงใหญ่จริง หอยใหญ่ป่าชายเลน เลย ลอยคออยู่ในคลองนั่นนี่ น้อยไงมา ได้กี่ตัวละ มีอีกปะ วิธีการก็แบบนี้เนาะ เล่นน้ำคลายร้อนครับหากับข้าวด้วยนี่ ช่วงไม่มีงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองตัวเลยครับ
อ่า ไอ้ป๋อง อ่า มีอีกปะ
หมดครับ
ไม่เจอแล้วใช่ไหม เนี่ยลอยคออยู่อย่างนี้แหละ <laughs> วิถีคนคลองวิถีบ้านเราก็แบบนี้นะพี่เราเนาะ หาปูหาปลาหาหอยหากุ้งไปเรื่อยครับ ไปแล้วครับ เริ่มลึกแล้วครับ <laughs> มันจะอยู่ไม่ลึกนะหอยนี่เราก็เข้าจุดตื้นเนาะ
ครับผม
ตาม ป่ากงกลางแล้วก็ที่มันเป็นกอจากอะครับจะมีหอยพวกนี้อยู่ ลอยคอมั่งเลื้อยมั่งเดินมั่งครับ นี่ เนี่ยครับ ตีนถูๆเจอก็งมครับ เนาะ นี่ ใหญ่มาก นอกจากจะหาหอยแล้วเนี่ย เป็นกับข้าวแล้วยังมีของหวานอีกใช่ไหม
ของหวานครับ
คืออะไร
ลูกจ่าครับ
อันไหนเอาพวงมาโชว์หน่อย ลูกจากบ้านเราเนาะ
ครับ
ทางเหนือเขามีลูกชิดลูกเต๋าใช่ไหม บ้านเรามีลูกจากทางภาคกลางก็มีลูกตาลอ่อนลูก อะไรนะลูกลานอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
เออมันก็เป็น ผลอ่อนของผลไม้ครับเนี่ยดูด ดูดจวบจวบอยู่นะ <laughs> เนี่ยอันเนี้ยดูหน่อย หิวหิวก็หากินได้ตามริมคลองนะเนี่ยด้วย นี่ครับ อ่อนๆเลยเนี่ยแหม ดูดแล้วหวานจวบเลยนี่ครับ อืม เอาใหญ่แล้ว เอาใหญ่ไต่โลดเอาใหญ่แล้วครับ ช่วงพักเบรกจากหาหอยนะ <laughs> นะนะอันนั้นกินนะกินโชว์นะ นะตูดจวบอื แล้วใบเนี่ยเขาไปทำขนมขนมจากกันเนาะ
ครับผม
แล้วส่วนยอดเนี่ยเขาเอาไปลอกเป็นใบยาสูบใช่ไหมพี่โรจน์บ้านเราเนาะ
ใช่ครับ
ใบจากต้นจากนี่ใช้ประโยชน์ได้หมดเลย ทางใต้อ่ะเขาทำแบบปาด งวงจากเอามาทำน้ำตาลจากก็ยังมีนะเออสารพัดประโยชน์ที่จะใช้ได้ครับ เอาเอาแค่อิ่มเลยใช่ไหม
เอาให้อิ่มนะครับ
เอ้ยไปหายละ
ไปหา
<laughs> ก็เดี๋ยวเราพักกินลูกจากกันแล้วเดี๋ยวก็เดินหากันอีกสักรอบครับผม แล้วค่อยกลับบ้านหาไปทำกินครับเอาไม่เยอะหรอก หาพอให้เป็นวิถีวิธีการให้ทุกคนดูครับ นะได้ไหมทีนี้ <laughs>
แกน
แกนนะ
หมดแล้ว
อ่ะไปเดี๋ยวไปหาหอยกันต่อครับผม ไงได้อีกแล้วตัวหนึ่งอะเบลเลอร์เลยนะ ก็มาสรุปหอยกันนะครับหลังจากที่ เราหากันมาสักราวๆสองชั่วโมงนี่ ได้น่าจะเป็นสิบโลไปครับ ครึ่งถุงอวนใหญ่นะนี่นี่ดู ก็วิธีล้างหอยเนี่ยเราจะ ถ่ายจากกระป๋องเนี่ยมาใส่ถุงอวนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเขย่าล้างกับน้ำคลองเลยนี่ ให้ถุงอวนช่วยขัด ตัวหอยครับเดี๋ยวมันจะสะอาดขึ้นแล้วตัวหอยเขาก็จะถูกันเองเนาะวิธีการก็คือจะเขย่าแรงๆแบบนี้ครับเนี่ย อ่ะก็ หาหอยคลิปนี้ก็ได้กันไม่น้อยครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งหอยชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรเนาะเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก็เตาตั้งกระทะคุณยายใส่หัวกะทิใช่ไหม
จ้า
อ่ะ วันนี้เราจะ แกงแดงกะทิสดหอยพอกใส่สับปะรดนะยายเนาะ
จ้า
แกงสับปะรดหอยพอกครับ เริ่มจากเคี่ยวหัวกะทิก่อน จะแกงกะทิให้อร่อยเนี่ยต้องแตกมันแบบนี้เลยนะยาย
จ้า
อ่ะพอกะทิแตกมันดีแล้วเราใส่พริกแกงเนาะ
จ้า
เครื่องแกงนี่ก็จะเป็นเครื่องแกงกะทินะครับ เราเคี่ยวพริกแกงกับกะทิเนี่ยให้แตกมันดีอีกหนึ่งรอบนะยาย
จ้า
จากนั้นใส่หอยพอกครับ หอยพอกเนี่ยคุณยายเอาไปลวกน้ำนะครับแล้วก็มาแกะเอาแต่เนื้อเนาะ
จ้า
ตัวมันก็เลยจะหดๆหน่อยนะยาย
จ้า
หรือว่าใครชอบสดๆก็ผ่าแบบสดๆก็ได้เหมือนกันเนาะ
จ้า
อ่า ใส่หอยแล้วก็ผัดให้มันสะดุ้งสะดุ้งไฟหน่อยนะยาย
จ้ะ
จากนั้นก็เติมหางกะทิใช่ไหม
จ้ะ
อ่า แกงกะทิสับปะรดแบบนี้เป็นแกงแบบพื้นบ้านทางตราดบ้านเรานะยาย
จ้ะ
บ้านเราภาษาบ้านเราเรียกอะไร แกงกะทิสำหลดเนาะยายเนาะ
จ้ะ
<laughs> ภาษาตราดนะครับ พอน้ำแกงเริ่มร้อนคุณยายใส่สับปะรดเอาไปสับใช่ไหมยาย
จ้ะ
สับปะรดแบบกึ่งสุกกึ่งดิบเขาเรียกอะไรหำหามอะเนาะ
จ้ะ
อ่า ดูทุกคน แกงบ้านๆแบบนี้น่ากินสุดๆเลยครับผม อือหือ เราใส่หอยเยอะๆเลยนะยายเนาะ
จ้ะ
อืม พอน้ำเดือดหอยสุกแล้วแบบนี้เราก็จะเริ่มปรุงรสกันนะยาย
จ้ะ
เอาเลยครับ เครื่องปรุงรสยายมีสี่อย่างนะ ชูรสใช่ไหม
จ้ะ
อ่า
ชูรสจ้ะ
ชูรสครับ ตามด้วย
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสครับ
น้ำตาลจ้ะ
แกงกะทิเราจะตัดหวานหน่อยนะยาย
จ้ะ
อ่า
น้ำปลาจ้ะ
ปิดท้ายด้วยน้ำปลาเท่านี้ใช่ไหม
จ้ะ
อืม ชิมรสเรียบร้อยแล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่า เป็นเครื่องหอมครับ โอ้ย หอมน่ากินจริงๆครับผม ค่อยๆงัดมาดูกันหน่อยยาย นี่ อุ้ย ดูครับทุกคน เอามาช้าๆยาย นี่ แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
แกงแดงกะทิสดหอยพอกใส่สับปะรดนะครับ น่ากินสุดๆไปเลยครับผม มามามาเดี๋ยวมาลองชิมกัน แกงแบบนี้ใครชอบนี่ ถือว่าเป็นแกงแบบพื้นบ้านนะครับ คนที่อยู่พื้นบ้านต่างจังหวัดอย่างนี้นี่ ไปทำงานในเมืองจะคิดถึงเนาะกับข้าวบ้านๆนี่ คุณยายลองชิมให้ชมนะครับ เป็นไง เยี่ยมเนาะ หอยพอกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่นิยมกินกันแล้วนะยาย
จ้ะ
จากเมื่อก่อนที่ไม่มีราคาเนาะ
จ้ะ
เราก็พาไปหาไปเก็บกันมาหนึ่งมื้อนะครับ ได้มาสิบกิโลนะยายเนาะ
จ้ะ
ใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีผู้ช่วย อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดี
บายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>